มาค่ะทุกคน เราจะพับผ้าอีกแล้วนะคะ พับผ้าปูที่นอนค่ะพี่น้อง พับผ้าปูนะคะ พับผ้าปูยังไงให้สวย มาดูกันเลยค่ะ พับยังไงให้สวยนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องปีนข้างเทิงขึ้นมา เอ้ย ปีนข้างล่างขึ้นมาเด้อพี่น้อง ปีนข้างล่างขึ้นมาแล้วก็จับหามุมสี่มุมให้เข้ากัน จับเข้ากันแล้วมันจะได้ข้าง มันจะได้สีนี้นะ สีข้างนอกนะคะ สีข้างนอก แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ประกบกัน ได้อย่างนี้แล้ว เอาประกบกันเลยค่ะพี่น้อง แบบนี้ ประกบกันอย่างนี้นะคะ แบบนี้ ได้แบบนี้นะ แล้วก็วางไปเลยค่ะ แล้วก็วางหาพื้นที่นะคะ หาพื้นที่ หาพื้นที่ให้สวยๆค่ะพี่น้อง จับวางให้สวยๆ นี่มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นรัดมุม มุมมันจะไม่สวยนะคะทุกคน เราก็พับมาอย่างนี้นะ พับอย่างนี้ แล้วก็เราก็จับสวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ มุมนี้เราก็พับขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อย่างนี้นะคะทุกคน เราก็พับไปเลยค่ะ เราจะพับกี่พับก็ได้นะคะ พับจะพับก็ได้พี่น้อง ให้มันงามอ่ะ ให้มันสวยๆ นะคะทุกคน อย่างนี้นะคะ เราก็พับ เราก็พับ เราจะเอากี่พับเราก็พับไป เอาสามพับ หรือเอาสองพับก็ว่าไปพี่น้อง เอาสองสามพับนะ เสร็จแล้วนะคะ นี่เราก็จะได้ผ้าปูที่นอนแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้สวยๆ โอเคนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ